ครับ พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายน้องไผ่พี่น้องเด้อประโดดแบบแนวทาง บักหำที่ออกมาลักษณะใดๆชุดต่องวด ให้มากก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่น้องแต่ว่ามือนี้โค้งสุดท้ายสิออกมาลักษณะใดๆ
มืดวะบ่
ไปฟังน้องไผ่เป็นบอกเป็นจ่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแน่หลังจากปล่อยแนวทางไปแล้วเนาะ
หมานมาตลอด
อืม
ขั้นน้องไฟฝันเห็นงูยังไงเนี่ยโอ้ยคัก
อืม
ตองวดคือน้องไฟ งูคาบไข่เลยครับเด้อพี่ครับผม
อ่า
นี่เป็นความฝันครับ
อื ม
ความฝันของน้องไผ่ล้วนๆเลยครับพี่ครับ
ครับผมเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีน้องไผ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีสวัสดีครับ
อ่า
อ่าหวัดดีน้องไผ่ลึกครับผมอ้าวเป็นจังไหนลูก
สวัสดีครับ
เอฟ ซี มาจาก พลพิสัย
มาเยี่ยมมายาม
เพิ่นมาเยี่ยมมาเห็นน้องไผ่ บักหลามีความดีใจบ่ลูก
นี่
โอ้ดีใจหลายบ่ลูก
ครับ
อืม
อืม
ที่ว่า ใน อ่าครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่ลูก
ครับ
อืมเพิ่งมาเจอ เอฟ ซี เพิ่นมาจากทางไกล
อ่ะ
ได้ความอบอุ่น นะครับเนาะ
คุณ คุณมาบุญน้ำ
เพิ่นมาเอาบุญนำ
อืม
ความตั้งใจก็คือมาเยี่ยมน้องไผ่นั่นแหละ
อ่ะผมก็เห็นตัวจริง
ยังไม่เห็นตัวจริง
อ่า
ก็เลย นัดไว้ตั้งแต่พุ่นน่ะ
อ่ะ
โอ้ย เห็นบ่น้อว่าซั่นว่า
อ่ะ
เพิ่นกับบุญเพิ่นก็หลายอยู่
อ่ะ
เห็นว่าขี่รถไกลไปตั้ง เกือบฮอดซุ้มเสา
โอ้
เออ
กลับขึ้นมาสิ
กลับขึ้นมาอีกคือเก่า อืม
อืม
กลับไปกลับมาอยู่
ว่าพอกันแล้วว่าพอ
เออพ่อไปแล้วเรียบร้อย
พ่อกันแล้ว
โอ้เอาครับผมครับผมดี
มาเฮงมา
มอบมอบทุนการศึกษาให้กันแล้ว
เออ
อืม
เพิ่นก็ยังฝากไว้อยู่เด้
อ
เพิ่นืว่าทำบุญกับปู่เด้อเพิ่นว่า
ม
อืม
สองพันห้าสิบบาทว่าซั่น
โอ
เออ้
เอ้ามันก็ตรงตัวเลขตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
เออ
บุญกับอยู่ทางวัดสิ
เออบุญกับทางวัด
อืม
แต่ว่าส่วน ให้ค่า ขนมน้องไผ่หันบ่ท่านในหูน้ำน้องไผ่
อ่าอ่าขอบคุณคนหลายๆล่ะ
ครับเนาะ ขอบคุณได้หลายกะบักลาขอบคุณ เพิ่นไปทั้งในช่องแต่ละช่องให้ลูก
อ่า
อ่าสำหรับนี้น้องไผ่ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเด้อ เพราะว่า
โลกโลกครับผม
ครับผมไปทั่วโลกเลยนะครับเนาะ
มีน้ำจิตน้ำใจ
อ่าที่มีน้ำใจ
ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันไปตัวพี่น้อง เอฟ ซี
มอบทุนการศึกษาให้น้องไผ่
เออ
ครับ เอฟ ซี ครับผมดีอกดีใจนะครับทีมงานทุกคนครับผมก็ดีอกดีใจนะนะครับเนาะที่เห็น เอฟ ซี เพิ่นมีความเมตตาสงสารครับผม
อืม
เอาบาดนี้เขาสู่ความฝันของน้องไผ่ บักลาฝันอีหยังบ่ลูก
ฟัน
ยังฝันเพิ่มบ่ลูก
ครับ
โอ้
โอ
เอา
้
หลังจากที่ว่างูคาบไข่มาแล้ว
ครับ
อ่า
อืม บัดนี้เห็นอีหยังลูกบัดนี้
ฝันว่าออกมาจากเรือน
อืม
ฝันว่าย่างออกมาจากบ้าน
เออ
อ่ะ
ยามมื้อเช้า ไปเห็นปู่ชีปะขาว
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปูชีปะขาว
ปูที่ปลาขาวดิเดี๋ยวนี้มาดูเนาะ
ครับ บ้านอยู่หน้าบ้าน
เออ
เออ
ผมเลยถามว่ามาหยัง
เออ
บัดนี้เลาก็เลยบอกว่าโอ้ว่าสิมาบอก เพราะว่าบัดนี้เพิ่นสิไปนั่น เพิ่นสิไปเที่ยว
อืม
โอ้ที่ว่าสิมาอยู่ฮอดสงกรานต์
โอ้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 
ครับ
อืม
อืมโอ้
เพิ่นสิไปเที่ยว
เพิ่นสิไปเที่ยวสงกรานต์สิลูก
ครับ
โอ้
ไป
อ่ะ
ป่าหิมพานต์
โอ
อื
โอ้โห
้
ม
สิไป
เออ
เราสิไปเมืองหิมพานต์
ครับ
โอ้
ไม่มาหาฮอดเฮียนเลยบาดนี้
ครับ ว่าวันที่สิบห้าเขาสิกลับ
หืม
วันที่สิบห้าเขาสิมา
วันที่สิบห้าจะสิมา
วันที่สิบห้าค่อยสิมาค่อยสิกลับมา
ครับ
เอาแล้ว
เอา
งวดนี้วันที่หนึ่งเนี่ยพี่น้อง
อืม เออ
เออ
วันที่สิบห้านั่นเอง
โอ้
เออเพิ่นบอกว่า สิไปเที่ยววันที่สิบห้าค่อยสิกลับมา
ครับ
เออเพิ่นก็เลยมาสั่งน้องไผ่ไว้
ครับ
อืม
ทั้งที่ทั้งที่งวดนี้เป็นวันที่หนึ่ง
เออ
อืม
เออ
วันที่สิบห้าเดือนหน้าคุณบอก
อ่ะสิบหาจังสิมาให้สิมาบอกตอนหวัดคุณว่า
เออเพื่อที่บอกต้องวดบอกเพื่อจังไหนเพื่อคนว่าจังไหนลูก
อ่า อ่า
เออเพิ่นบอก
ฟังฟังต่อบัดนี้
อืมเอาฟังต่อครับ
ผมเลยว่า เอ้า สิไปซั้นบ่ปู่
อืม
เออ
อือ ผมเลยว่าไปกับไผล่ะ เพิ่นว่าไปกับหมู่
ครับ
อืม
หมู่อยู่บ้านโนนสว่างพู้นล่ะ
โอ้
โอ้หมู่เพิ่นอยู่บ้านโนนสว่างพุ่น
ไปนำกัน ครับ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเพิ่นสิเอาแนวมาฝาก
อืม
โอ
เออ
อืม้
บัดมานะเพิ่นเสียของมาฝาก
ครับ เป็นเลข
มันเละ
อืม
ครับ เพิ่นสิเอาเลขมาฝาก
โอ
เออ้
อ่ะ
เพิ่นเตียวเลขตัวใดมาฝากเพิ่นบอกบ่ลูก
บ่ครับ
อืม
เพิ่นว่าท่าเบิ่ง
โอ
ถ้าเบิ่ง้
ครับ วันที่สิบห้านี่มาแท้
เอ้ย
วันที่สิบห้านะครับเด้อ เอฟซี
วันที่สิบห้านี่มาแท้เราอะ
ครับผม เออ สิบห้ามาแท้เด้อครับเราฟังให้ชัดเด้อครับเด้อ อืม
อืมหัว
บ่ดีแล้วเป็นทั้งบนทั้งล่างคนเดียวเนาะ
อืม
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวที่มาบอกผม
ฮะ
มากับบริวาร
ไอ้ล่ะ
มากับงู
มากับงู
งูคือเก่า
ครับ
ตัวเก่าบ่ลูก
มันข้างทางนี้เป็นสีทอง
เอาอีกแล้วอีก
เออ
ข้างทางนี้เป็นขาว
แล้ว โอ
เออ้ เป็นสองสี
อ่า
ครับ
เป็นเผือกละไปเผือกกับท้องเนาะ
ครับ
อ่า
งูขาวขางูตัวนั้นมีสองสี ตัวตัวเดียวบ่ลูกสองตัว
สองครับ
สองตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งสีทอง
สองตัว โอ้ตัวหนึ่งสีทองตัวหนึ่งสีขาว
ครับ
อืม
อืม
โอ
หมดก้อนนี่คือกันหมดก้อนพญานาค
้ เออ เอองวดป้าพญานาคสีทองกับพญานาคสีเอ็น
อ่า ที่ลุง
สีลุง
อ่า
เออ
ว่านผู้ชีพขาวเพิ่น
เออ
อืม
อืม
เพิ่น
เพิ่นบ่ เอามาได้คุณลูก
เพิ่นสิไปเบิ่งนก
เพิ่นสิไปเบิ่งนกป่าหิมพานต์
ครับ มันมี อั่น นกยักษ์
อืม
อืม
นกยักษ์อยู่ป่าหิมพานต์เพิ่นสิไปเบิ่ง
ครับ มันเป็นนกหัสดิน
อืม
นกหัสดิน
นกหัสดิน
อืม
มันเป็นตำนาน มัน มันเคยมีตำนานครับ
โอ้ โอ
โอ
อืมอืมอื้ม
้
เอาพี่น้องเอ้ยไป
มันมี โตนี่เป็นนก
โอ้
หัวนี่เป็นช้าง
อืม
อืม
โอ้
ตีนนี่เป็นคือจั่งตีนลิง มือลิง
อ
โอ้
เพิ่นืก็เลยตั้งชื่อว่านกหัสดิน
ม
โอ
อืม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 ้
อืม
โอ้เมืองหิมพานต์
มีป่าหิมพานต์
ครับ
อืม
ว้า
โอ้เพิ่นสิไปเบิ่งนกตัวนั้น
ครับ
อืม
เพิ่นเลี้ยงไว้หั่นบ่ลูกนี่ไหน
เพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงหั้นล่ะ แต่หากมันสิคือจั่งสิเบิด คือจั่งสิไป
โอ้มันอายุไขของมัน
อืม
ครับ
มันได้สิไปเบิ่งมัน
ครับ
อืม
อืม
อืมโอ้เป็นเรื่องเป็นราวพี่น้องเอ้ยบาด
เออ
อืม
อืม
บ่เคยเห็นจักเที่ย
เออ
นกนกหัสดินติ
เออ โอ้
เออ
อืม
ท่านผู้ที่บักขาวคนมานี่
พาไป
เออพาไปเพิ่นว่ามากับงูสองตัว
เพิ่นพาไปเห็นตัวจิตตัวแดนในปูที่ปลาขาวจากเพิ่นในม่าน
เออ ว้ายเพิ่นว่าแล้วเนาะ เพิ่นสั่งได้บ่ลูกว่าเพิ่นไปก่อนไปเพิ่นบอกเลขไว้บ่
ให้เห็น
บ่ครับ
มีแต่ว่าวันที่สิบห้าสิกลับมา
ครับ เพิ่นก็ย่างไปบัดนี้งวกมาอีก
เออ
เพิ่นย่างหันหลังให้ผมเพิ่นก็งวกมาอีกย้ำคือไปเบิ่งนก
อ่ะ
อ๋อ
เพิ่นย้ำ
อ๋อ
ย้ำคือไปเบิ่งนก
อืม
อ่า
ย่ำคือไปเบิ่งนก
ครับ
เบิ่งนกกันหนึ่งนกกันหนึ่ง
นกตัวหนึ่งแล้ว หนึ่งหกเห็นแล้วมีหกเนาะ
ครับ
แต่ว่าเป็นนกหัสดินนี่ที่มันสิแปลจังไดล่ะบัดนี้
เดี๋ยวสิเป็นหนึ่งหาหนึ่งหกนั่นตัว
เออหนึ่งหารหกแล้ว
มัน มีงา มีงา มีงวง
อืม
อ๋อ
มีหูเป็นช้าง
อ่ะ โอ้
อ๋อ
คือหัวนี่
หัวนี่เป็นสร้างเลย
ช้างเลย
แต่ว่าตัวเป็นนก
ครับ
อ่าตีนนี่เป็นเป็นตีนลิง
อันนี้
ครับ
โอ้
ก็ตีนเป็นกุดก็ยังสิว่าอยู่เนาะ
เอาพี่น้องตีช่วยกัน
อืมอืม อ่าเดี๋ยวเด้อเอฟซีกับผมแต่ว่าบ่ต้องตียากแล้ววันที่สิบห้า
เออแต่ว่าที่แน่ๆก็สิบหานมาแท้แล้วว่ะ
เออสิบห้านี่มาแท้มันบ่ลูก
ครับ
เพิ่นว่านั่นนั้น
อืม
กลับมาแท้
อืม
กลับมาแท้
กลับมาแท้
อืม
นั่นแหละ
แต่ว่าย้ำคือคือไปเบิ่งนก
ครับ
อืม
ย้ำคือไปเบิ่งนกกันที่ผม
อืม
เติมเติมมากก็สิเป็นหนึ่งหาตัวเดียวตัวเนาะ
อ่า เออ
เออ
อีกส่วนที่เหลือพี่น้องยิบซี่ก็ตีกันเอา
โอ้ยเจ็ดศูนย์กับหนึ่งหาคนเดียวมี
เออ
อื
อย่างสองตัวเดียว
ม
นกหัสดินนี่ทั้งคิดมากก็ตีบ่ออกคือกัน
เออ บ่ตีบ่ออก
พี่น้องก็ลองตีเบิ่ง
กันเป็นหงเป็นนั่นก็สิพ่อว่าอยู่
อืม ผู้ใดเคยฝันลักษณะนั้นนี่
เออ
เคยโศกเคยหมานก็ไปพิจารณาเอาเนาะ
อืม
ไปกลับไป กลับไปกลับไปกลับไป
อืม
เพราะว่ามัน กับเพิ่นว่า
เอาสิกลับมาเนาะวันที่สิบห้ากลับมาแท้เพิ่นว่า
เออกลับมาดิ เออวันที่สิบห้ากลับมาแท้สิเป็นหาหนึ่งเนาะ
อ่ากลับมาแท้เลยอ่า
เออหนึ่งห้าห้าหนึ่งคนตัวครับ
อืม
สิบห้ากลับมาแน่
ที่ทุกคน อืม
จะมาบอกโชคมันบ่ละ
อืม
อ่าจะมาบอกโชคงวดต่อไป
เออ
ที่เอาเลขมาให้
เดี๋ยวเลขมาให้
อ่า โอ้
เอฟ ซี กดรอไว้เลยครับ เพราะว่าวันที่สิบห้ากลับมาแน่
อ่า
อืม
สิเอาเลขมาให้
อืม
อ่า
เพิ่นย้ำจังซี่นะครับมาตามที่ฟังคำลงไปต้องฟังละเอียดนะครับพี่ครับผม
อ่า
ละเอียดจังหน่อย
อ่าเพราะว่าทีมทีมงานบางครั้งก็หลงคือกันลืมคือกัน
แม่น
อืม
อยู่กับ เอฟ ซี นะครับเนาะ
นะ
อืม
สี่ หาผู้ใดโชคหาผู้ใดหมานเนาะ
ครับผม
ก่อนไปเพิ่นก็บ่บอกไว้แม่นบ่
บ่
อืมมีแต่กลับมาจังสิเอาเลขมาให้
เอาเพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้านติลูก
ยืนอยู่หน้าบ้าน
เออ
อืม
มาเอาเฮีย
เอาบ้านเลขที่ไว้เถอะลูก
เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอ้เพิ่นยืนอยู่หันเลยเพิ่นบ่เข้าไปหาในบ้าน
ครับ บ่ครับ
เอา หนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
จุดหนึ่งศูนย์เจ็ดตัวเดียวกัน
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดตัวเดียวกันนี้
ตัวเดียวกันเออบ่แน่ดิเพิ่นมาหาคอนเทนต์เนาะเตียบ่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาหาจักเที่ย
เออ เออ อืม
มีแต่ว่าไปหาเพิ่นอยู่วัดเท่าใดพุ่นเนาะ
เออ นั่นแล้ว
อืม
อืมแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดนี่มันตัวนี้ละสำคัญอย่าหลงเป็นเด็ดขาดได้
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
อืม
ผมมายืนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
อ
อืมื
ม บ่แน่เด้พี่น้องเอ้ย
เออ เอา ครับ อย่าลืมด้วยครับเด้อหนึ่งห้าเจ็ดห้าเป็นได้
อืม อ่า
แต่ว่าตามที่น้องไผ่ปูที่ประกาศบนว่า วันที่สิบห้า
อืม
อ่า
อ่ากลับมาเนี่ย
อืม
ขับมาแน่
เออกลับมาเนี่ย
อ่า
กลับมาเทะเราอาจจะ
จะเอา เออกลับมาแทกสิเอาเลขมาฝาก
เออ เออ
อืม
มันว่า
เออ อืม
ดีครับผม
อืม
เจรณาเอาพี่น้อง เอฟซี
โค้งสุดท้ายฟันธงของน้องไฟฝันเพิ่มเติมครับที่ผม
อืม อืม
เพิ่นไปยืนอยู่บ้านเล็กหน้าบ้านน้องไฟ
อืม
ก็เลยชุกคิดขึ้นมาได้เดี๋ยวเอฟ
อ่า
ซี ก็สิถามบ้านเที่ยวไหนคือบ่ถามอีกบ่ล่ะ
เออเอาอีกแล้วติ
อืม
เออเอาอีกแล้วอืม
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออหนึ่งศูนย์หนึ่งเท่านั้นครับเอฟซี
แต่ว่าสิแนวทางก็สิมีเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า
ครับผม เออเออแมน
หนึ่งศูนย์หนึ่งเท่านั้น
ส่วน เอฟ ซี ที่ไปตีเอาเป็นเจ็ดหากับตีเอาเด้อครับเด้อ
เออเอา
เอาเอาตามที่มันบอกอย่าลืมคันออกเจ็ดหามาที่ว่าโอ้ยทีมงานบ่ลงให้ผมเนี่ย
อืม
บอกอยู่ครับบอก
บ้านเลขที่ก็บ่ถามปฏิวัติ
เออ
อ่า
อันนี้ก็ถามให้เบิดแล้วพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
เออ
ตามให้บ่ขาดติ
อืม
อืม
โอ
เอาให้ทุก้เม็ดเลยเพราะว่าคง
อ่า
เออ
สุดท้ายนี่
อ
อืมื
เอาให้น้องไปจับไปเบิ่งพี่น้อง
ม อืม
อ่ะ อันลูกละ โค้งสุดท้ายฟันธงครับอีทีครับผม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหาโชคหาหมานนำเพิ่นอีก
เน้นเน้นๆแล้วละคือ อ่าเจ็ดศูนย์
อืม
กับหนึ่งหานั่นละ อันนี้คือเพิ่มเติมถามเพื่อ เอฟ ซี ที่หรอกครับพี่ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางของน้องไผ่ นะครับเนาะ ยังล่ะ นะครับผมโชคมาลำด้วยเป็นเจ็ดสีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม น้องไผ่ฟันธงโค้งสุดท้ายครับ
อ่ะพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่านเป็นตัวเลขแล้วก็โชคโชคมันหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางน้องไผ่โค้งสุดท้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่ะ ส่งหมานนำด้วยครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอลาลงครับ